ลัคนาราศีธนูนะคะแมวมากกว่าเก้าชีวิตนี่ต้องยกให้ธนูนะเอาเป็นว่า เดือนนี้เดือนธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มันเป็นเดือนของคุณ แต่สถานการณ์ของความใจบางนะคะมันมันหมดเรี่ยวหมดแรงเนี่ยคุณจะต้องลุกขึ้นสู้ดาวพฤหัสเนี่ยเขาเดินผิดปกติแล้วก็มาอยู่ในเรือนอริอีกและดาวเจ้าเรือนอริก็คือดาวศุกร์นะคะเดือนนี้หลังจาก วันที่สี่ธันวาเขามาอยู่ในภพการเงินถ้าเกิดคุณปรับคุณแก้คุณสู้คุณพัฒนาเรืออริคือการแก้ไขอุปสรรคก็ได้มันต้องมีการต่อสู้การแก้ไขการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรที่มันแบบเดิมๆอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกใจบางๆอ่ะ นะคะพอได้แล้วเดือนนี้ลุกขึ้นสู้ได้เงิน อ่ะ ได้เงินนะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่แรงฮึดต้องมีแล้วคุณจะได้เพราะมันเป็นเดือนของคุณ เน้นย้ำนะไม่ไม่ง่ายไม่มีอะไรง่ายแต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเพราะฉะนั้นลุกขึ้นสู้จ้ะเดือนนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของการทำงานก่อนอ่ะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือการทำงานประจำมีคู่แข่งขันคู่ต่อสู้ช่วงนี้ค่ะดาวพุธดาวอาทิตย์อยู่ภพวินาศการนินทาย่อมเกิดขึ้นแต่บอกแล้วไงคุณต้องเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะช่วงนี้ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจหรือแม้กระทั่งการเจรจาการสื่อสารอะไรกับใครนะคะต้องมีเขาเรียกหนึ่งสี่เนาะมันเป็นเรื่องของเหตุและผลเรื่องวิชาการจะคุยอะไรอย่าคุยเล่นอย่าล้อเล่นเอาจริง หลักฐานมีเหตุผลพอ นะคะได้ประมาณนี้ ช่วงนี้ มีสองอย่างนะสมมติคุณนะทำงานประจำเลยออฟฟิศกลุ่มคนเยอะ เขาอาจจะมีคนนินทาคุณลับหลังอย่าไปสนใจสองถ้าเขานินทาถึงใครอย่าไปร่วมกลุ่มเขา คุณจะเดือดร้อนได้ นะคะหรือช่วงนี้ จะคอมเมนต์อะไรจะแสดงความคิดเห็นอะไรทุกเรื่องทุกอย่าง คุณเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วคุณได้การพัฒนาการปรับปรุงการแก้ไขแล้วห้ามใช้อารมณ์ที่รุนแรง นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำเพื่อตัวคุณนะคะการที่คุณไม่ไปวุ่นวายอะไรกับใครหรือไม่วิ่งไปตามอารมณ์ที่ของคนอื่นนะ นะคะเวอร์ชั่นใหม่ของคุณนะมันจะทำให้คุณพัฒนาและมีโอกาสดีๆเข้ามา อันนี้พูดเรื่องจริงนะ เพราะอะไร นะ ดาวเจ้าเรือนอริคือดาวศุกร์ ในขณะที่ดาวเจ้าเรือนภพลาภะลาภผลดาวเกตนะเกตไปอยู่เรือนไหน ก็จะไปกระตุ้นเรือนนั้นก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรื่องของการเงินของคุณ นะถึงเขาจะได้ตำแหน่งออยู่ในเรือนดาวเสาร์อ่ะนะคะแต่เขามีอังคารเล็งอ่ะพูดง่ายๆพูดง่ายๆช่วงนี้ไม่ประมาทไม่วุ่นวายไม่สร้างศัตรูใครอยากจะแทงข้างหลังยังไงเอาไว้ก่อน ตอนนี้คุณต้องคิดถึงเป้าหมายของคุณคุณรับมือได้นะแต่คนที่มันจ้องจะอิจฉาหรือจ้องที่จะเล่นคุณอ่ะมันมีนะคะธนูให้วางเฉยๆว่าอย่าวิ่งไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นโฟกัสที่ความสำเร็จเพราะเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณแบบ อาจจะจุกจิกบ้างแต่คุณก้าวหน้าและมีโชคดียิ่งคุณมีความก้าวหน้ามันต้องมีการแข่งขันการต่อสู้ความอิจฉาริษยาคุณจะเกิดขึ้นยิ่งดาวพุธดาวอาทิตย์อยู่ภพวินาศด้วย นะหรือจะเจรจา กับใคร การค้าการขายแน่นอนค่ะเหนื่อย นะ เหนื่อย แต่ จะสำเร็จ คุณอาจจะต้องแบบแนวโอ้โห take care ก่อนเลยอะบริการแล้วแก้แล้วแก้อีกเอาใจแล้วเอาใจอีกนะคะนิ่งไว้แล้วคุณจะได้ดีทีหลัง อ่าคุณต้องเป็นเวอร์ชั่นใหม่อะนิ่งให้พอเย็นให้ได้และลงมือทำนะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบคุณไปข้างหน้าได้อย่างดีแน่นอนนะคะแต่ด้วยว่าพื้นฐานเนี่ยมันวนๆเวียนๆใหม่ดาวเสาร์ก็เรือนอริแปลว่าอะไรโอ้มันต้องมีอุปสรรคแล้วค่ะนะคะแต่คุณจะได้ดีนะคะหกสามเลงกันเป็นคู่ที่สนับสนุนกัน อ่ะสรุปง่ายๆนะงานทุกวงการ ทุกการเจรจา ระมัดระวังเรื่องคำพูด และบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องกลายเป็นสาย support สายบริการสาย อ่า ต้องต้องเอาใจสักนิดหนึ่ง นะคะดาวพุธอยู่วินาศนะบางทีช่วงนี้ จะแรงมากก็ไม่ได้จะเสียหายนะ ธนูอย่าเผลอไปตีรันฟันแทงกับใครลูกคงลูกค้านะคะแล้วดาวพุธเป็นคู่ครองอีกคู่กรณีก็ได้นะคะเกิดคู่กรณีฟ้องร้องคดีความได้เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นเวอร์ชั่นใหม่เน้นย้ำเป็นเวอร์ชั่นใหม่ซะ เออเอาสิเอาสินะคะ ช่วงนี้ เรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะนิ่งไว้ นะเพราะอะไรดาวพุธดาวคู่ครอง มาอยู่ ในเรือนวินาศ นะคะบางทีคำพูดคนรักคู่ครองพูดจาอะไรกันเนี่ย จะทะเลาะเพราะคำพูดได้นะคะช่วงนี้เราอาจจะต้องเล่นบท พระเอกนางเอกผู้เสียสละสักนิดหนึ่งอดทนไว้ฮึบไว้จะดีกว่าแต่บางคนนะคะธนูบางคนช่วงนี้ คุณ คนรักคู่ครองของคุณ นะคะอาจจะมีอะไรไม่เปิดเผยก็ได้หรือตัวคุณก็ได้นะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะดาวมันก็โยกถึงกันนะคะอาจจะมีเสน่ห์แบบไม่เปิดเผยไม่คุณก็แฟนอ่ะอ่ะถ้าคุณยังรักแฟนคุณดีอยู่แล้วแฟนคุณเปลี่ยนเปลี่ยนไปคุณต้องเอ๊ะต้องอาเอาเองนะคุณต้องคิดเอาเองนะแต่ถ้าเกิดคุณบอกไม่แฟนยังรักฉันดีอยู่แต่ช่วงนี้ฉันอาจจะฮอตฮอตหน่อยก็เป็นไปได้นะคะแต่อย่างที่บอกนะคะดาวพุธเนี่ยมันเดินผิดปกติแล้วมันอยู่ภพวินาศ เอกสารคำพูดการสื่อสารกับคนรักคู่ครองหรือกับใครก็ตาม เอาแต่พอดีอย่าใช้อารมณ์แล้วทุกอย่างจะโอเคมากๆเลยนะคะพูดจาดีช่วงนี้ก็จะได้เงิน นะ ทีนี้อีกอีกอีกในหนึ่งก็ตามนะคะถ้าสมมุติว่าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ มันเหนื่อยเหลือเกิน มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามคุณอาจจะต้องใช้หลักการใช้เหตุและผลห้ามใช้อารมณ์ มันจะโอเคนะคะ แล้วก็ จังหวะ นะคะจังหวะเดือนนี้ ใครมาหยิบมายืมเงินอ่า คุณจะช่วยเหลือ support เรื่องอะไรก็ตามคิดถึงตัวเองให้มากๆอย่าคิดถึงคนอื่นนะตัวเองจะเดือดร้อนได้กรุณาเป็นเวอร์ชั่นใหม่ นะ โดยรวมโดยสรุปธนู ดวงดีในในสายตาคุณกับแม่หมอเนี่ยมันแตกต่างกันหรือเปล่าไม่รู้ดวงดีบางคนเอ้ยอยากถูกหวยและทำงานไม่ต้องทำอะไรและอยู่เฉยๆไม่ต้องมีเรื่องวุ่นวายมันไม่ใช่สำหรับแม่หมอดวงดีจริงๆเนี่ยมันต้องมีมีอะไรมาทดสอบเพราะว่าถ้าไม่มีอะไรมาทดสอบเลยแปลว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลย นะคะ เดือนนี้คือการพัฒนาของคุณ คุณอยากได้อะไรคุณต้องไขว่คว้าคุณต้องอดทนให้มากนะคะคุณต้องอาจจะต้องกลับมาดูที่ตัวเองเพราะพฤหัสเนี่ยมันเดินถอยหลังแล้วมันอยู่ในเรือนอรินั่นเองต้องพัฒนาต้องแก้ไขต้องปรับปรุงแล้วจังหวะดีๆก็จะมานะคะเดือนนี้นิ่งได้นิ่งมองเพื่ออนาคต นะบางอย่างมันอาจจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องวุ่นวายนะคะเพราะดาวเกตอยู่ล่าผลผลประโยชน์บางทีกว่าจะได้เงินนะคะกว่าจะได้เงินมันต้องมีเรื่องให้เหนื่อยก่อนเรื่องให้แก้เรื่องให้ปรับ นะต้องลุยต้องบริการต้องให้ต้องเอาใจลูกค้าแบบสุดๆนะคะประมาณนี้มันดีแล้วก็พวกสายพ่อค้าแม่ค้าห้ามแรงอ่ะลูกค้านะบอกไว้ก่อนเสียชื่อเสียงทันทีนะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วคุณจะโชคดี สิ้นปีเนี้ย นะคะธนู ปูทางไปเลยนะยังไงคุณก็จะเริ่มเห็นทางสว่างของคุณแล้ว นะคะยังไงดวงคุณอ่ะ มันจะมีอะไรดีๆแต่คุณต้องปรับต้องเปลี่ยนในบางมุมมอง ในบางการกระทำ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของคุณความโชคดีกำลังมา ไปเลือกไพ่กันค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะชาวลัคนาราศีธนู ก่อนการเลือกไพ่ นะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้งสามกองกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สาม เลือกไพ่หนึ่งกองที่ดึงดูดคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ ธนูที่เลือกไพ่ กองที่หนึ่ง ต้องเฮงต้องปังแล้วนะเดือนนี้มันต้องธนูนะคะ เพราะว่าธันวาคม เอาแล้วนะ อ๋อ ถือเหรียญจ้ะ คิงเหรียญก็นะ อืม ไพ่บอกว่าช่วงนี้น่ะ นะ เราอยากได้อะไรเราก็ต้องลุยค่ะ เห็นไหม ห้าดาบเนี่ย มันต้องโชว์ มันต้องสู้ ประกอบกับที่ดาวประจำตัวตนคุณอยู่อลิ ดาวเจ้าเรือนอลิคือดาวศุกร์ไปอยู่เรือนดาวเสาร์ในการเงินของคุณ ก็ต้องต่อสู้แข่งแย่งให้ได้มา ต้องอดต้องทนนะคะ อึดถึกทน โชว์พาว แสดงถึงศักยภาพ อยากได้อะไรก็ต้องได้ แต่ไม่เน้นในเรื่องของการใช้คำพูดหรือการใช้อารมณ์นะคะ ลุยอ่ะ ช่วงนี้ต้องลุยอ่ะ อ๋อ แต่ แต่ แต่ถ้าดาวหรือดวงมันขึ้นแบบนี้ ข้อ ข้อหนึ่งก็คือว่าคุณต้องช่วย support แก้ไขแล้วจะได้ดี อ่ะ ไพ่สังฆราชขึ้น เห็นไหม สังเกตอะไรไหม คุณดูให้ดีนะ สังเกตอะไรไหม ไพ่ถ้วยไม่ขึ้นเลย อุ๊ย นะคะ ไพ่มันตก ตกขอบ ตกขอบ ไพ่ถ้วยไม่ขึ้น ถ้วยคือความรู้สึก ถ้วยคือความรักก็ได้นะคะ มันไปหนักในเรื่องของ เอ่อ เหรียญ ดาบ นะคะ ไม้ อ่ะ ไม้ขึ้น อ่ะ โอเค ถ้าจะให้มองเลย ชาวลัคนาราศีธนูที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะทุ่มเทตามเป้าหมายตามสิ่งที่คุณคิดว่ามีค่ามีประโยชน์ จะเรื่องงาน เรื่องตำแหน่งหน้าที่ หรือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะโฟกัสอ่ะ คุณเต็มที่นะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องรอคอยและอดทนค่ะนะคะ มันรู้สึกว่า เอ๊ะ แบบบางอย่างอ่ะ กว่าจะได้มานะคะ มันต้องค่อยๆใช้เวลานะคะ บางทีช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากด้วยซ้ำไป การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม การเจรจากับการค้าการขาย อดทนเพื่อให้ได้มานะคะ ไพ่กองนี้เนี่ย พอมีคิงเหรียญน่ะ พวกเนี้ยนะคะ ต้องอดทนทำ ต้องใช้เวลา ต้องลุย ต้องเจรจา มีปัญหาก็ปรับ ก็แก้ ก็เปลี่ยน ก็ลุย ไม่ยอมแพ้ ลุยอย่างเดียวพอถึงเวลาคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นเหงื่อออกได้เงิน อดทนให้ได้มากสุดท้ายปลายทางคือเงินนั่นเองนะคะ ประกอบกับดวงชะตาที่บอกแล้วว่าเดือนนี้ต้องปรับต้องเปลี่ยนที่ตัวเอง อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้คำพูดที่รุนแรง ไม่ส่งผลดีใดๆเลยนะคะ ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว นิ่งในที่นี้คือการแสดงความคิดเห็นหรืออารมณ์ที่มันไม่ส่งผลดีต่อคุณ แต่ในขณะเดียวกันคุณต้องสู้ต้องลุยต้องเอาชนะกับอุปสรรคที่เข้ามาให้ได้ สุดท้ายนะคะ คือความสำเร็จ อันเนี้ยยังไงก็ถึงฝั่ง แต่ทุกอย่างใช้เวลานั่นเอง ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ความรักหรือเอาอันนี้ก่อน มันก็อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันนะ สมมติช่วงนี้คุณจะลงหุ้นทำอะไรร่วมกับใคร มัน มัน มันไม่น่า มันเหมือนแบบ มันควรทำอะไรด้วยตัวเองอะนะคะ แต่บางคนอาจจะจำเป็นจะต้องลงทุน ลงหุ้น ทำดูกันก่อนได้ไหมอ่ะ รีบไหม ต้องถามก่อนว่ารีบไหม ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องวางแผน คิดวิเคราะห์กำไรขาดทุนให้ดีก่อนการตัดสินใจ เพราะว่าพอมีหกดาบพวกนี้นะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่มัน มันเวลาคือคำตอบอย่างเดียวมันเร่งไม่ได้รีบไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะควักจ่ายจะลงหุ้นลงทุนจะคุยอะไรก็ใช้เวลานะคะ อืม จริงๆไพ่กองนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะ อดทนแล้วจะชนะเองนะคะ Hermit เนี่ยฤาษีเนี่ยนะคะทำอะไรก็ทุ่มเททำอย่างนั้นทำอย่างนั้นอดทนไปรอไปนะคะ ไม่หยุดที่จะทำเดี๋ยวก็มาแล้วเนี่ยพอไพ่ความช้ามาอยู่ด้วยนะคะ เนี่ยไพ่แห่งการทุ่มเทเอาเอาเอาแน่เอานอน เพราะฉะนั้นเป้าหมายคืออะไรใช้เวลา ทีนี้กลับมาเรื่องของความรักไพ่ถ้วยไม่ขึ้นดูแล้วนะคะ บางคนจะโฟกัสในเป้าหมายในเรื่องของการเงินหรือความมั่นคงในชีวิตนะคะ เรื่องของความรักคู่ครองบางคนเนี่ย ถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามา มันจะมาในลักษณะแบบเป็น เอฟ ซี อะนะคะ เอฟ ซี คืออาจจะชอบคุณนู่นนี่นั่น แต่ด้วยความเป็นวสังละ เออ มันก็ยังไม่เจอคนถูกอกถูกใจ อยู่คนเดียวสบายใจกว่าช่วงนี้ ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะคะ แต่คนมีคู่มีแฟน อ่า ระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งกัน ความไม่เข้าใจกันนะคะ บางคนก็อาจจะกำลังรออะไรบางอย่างอยู่นั่นเองนะคะ รอคนรักติดต่อ รอการพูดคุยรออะไร ซึ่งมันก็ยัง ยังมาไม่ถึงในช่วงนี้นะคะ เอาละ ลัคนาราศีธนู แม่หมอไม่ได้บอกว่าไพ่กองนี้ดวงไม่ดี ไม่ใช่ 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 ฟังให้ดี เนื่องจากดาวประจำตัวตนของคุณอยู่เรือนอริ คือดาวพฤหัส มันเดินผิดปกติอยู่แล้วนะคะ ดาวเจ้าเรือนอริก็มาอยู่ในการเงิน แต่เขาเป็นเรือนดาวเสาร์ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการอึดจริงๆ สู้จริงๆนะคะ มันอาจจะมีตรงนั้นตรงนี้ให้คุณแก้ ให้คุณช่วย ให้คุณใช้ความพยายาม บางทีปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คุณ ปัญหามันอาจจะอยู่กับลูกค้าเจ้านายนะคะ หรือบริบทรอบตัว ไพ่บอกคุณนิ่งแล้วสู้ตามกระบวนการที่คุณจะต้องทำ อย่าได้แคร์นะคะ บางทีบอกแล้วว่าอาจจะมีคนพูดถึงคุณไม่ดีซุบซิบนินทาการแข่งขัน ขอให้คุณทุ่มเทในเป้าหมายของคุณสุดท้ายแล้ว ปลายทางคือความสำเร็จ ไม่มีฟุกนะคะ ไพ่กองนี้ไม่มีฟุก ฝีมือล้วนๆ ความอดทนล้วนๆ เดี๋ยวคุณจะคว้ามาจนได้ โชคดีค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีธนูที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ กองที่หนึ่งเขาต้องลูกอดทนอย่างเดียวนะนะคะ มาดูไพ่กองนี้กันอืม อืม ไพ่ออกมาคล้ายๆกัน Hangman นะคะ Hangman เนี่ยมันเป็นภาวะที่ ยัง ทำแบบมันยังไปไหนไม่ได้อะจะทำอะไรเพราะฉะนั้นอดทน รอถามว่าเฮ้ยจะสำเร็จหรือยังยังรอ อืมหรืออุทิศตัวทำทำไปก่อน เนี่ย เรื่องงานเนี่ย การแข่งขันการต่อสู้มานะ ทำอะไรก็ใจเย็นๆใช้ความพยายามหน่อยเดี๋ยวดีเอง สี่ดาบนะก่อนหน้านี้ใครรู้สึกผิดหวังกับลูกคงลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายไพ่บอกไพ่แบบนี้ทางแก้นะเอาเข้าจริง สไตล์ของธนูก็คือธนูนั่นแหละที่ไม่ชอบพึ่งพาใครแต่ไพ่แบบนี้คุณต้องเข้าหาหน่อยไหมอะนะเดือนนี้เข้าหาคนหน่อย เออเข้าหาคนหน่อยไม่งั้นเนี่ยหลังเวอะอยู่เหมือนกันนะหรือว่าบางทีแบบ เออการ support การติดต่อจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายจากลูกค้ามันจะห่างหายไปนะคะบางอย่างต้องใช้เวลาต้องอดทนต้องเสียสละนะคะเอาทุ่มเทเต็มที่เดี๋ยวมีความสำเร็จผลเพราะ นะคะมีไพ่จักรพรรดิเกิดขึ้นหกเหรียญเกิดขึ้นอ่าไพ่จักรพรรดิเนี่ยบางทีคืออีโก้นะ ช่วงเนี้ย คือการปรับเปลี่ยนสไตล์ของคุณหรือความเชื่อของคุณบางอย่างนะคะบางอย่างอดทนทำไปด้วยความเป็นตัวของธนูเองฉันจะเหนื่อยฉันจะลุยฉันจะเป็นคนอย่างนี้ ก็ต้องถามตัวเองว่ามันไปถึงฝั่งได้หรือเปล่า เออ นะอย่าลืมว่าดาวประจำตัวเดินผิดปกติอยู่ในเรือนอริด้วย มันต้องปรับต้องแก้แต่ถ้าบอกว่าช่วงนี้อยากรีบอยากทำนู่นทำนี่มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ทุกอย่างใช้เวลารอเวลาและต้องหาตัวช่วยต้องรู้จักปรับเปลี่ยน ในขณะเดียวกันไพ่บอก อะไรเร่งไม่ได้ต้องรู้จักปล่อยวางทุกเรื่อง นะ เออไพ่แบบนี้ไม่บอกตรงๆไม่ต้องโลภ ไม่ต้องโลภไม่ต้องเสียสละอะไรจนมากเกินไปเพราะว่าหกเหรียญเนี่ยนะคะหกเหรียญเนี่ย คุณต้องเลือกเอาว่าคนเนี้ย คุณจะเป็นคนนี้หรือคนที่ยื่นมือถ้าเป็นคนนี้คือคนที่ช่วยเขาจะช่วยคนที่คุณช่วยเขาจะคืนอะไรให้ได้ไหมไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนเนี้ย คนที่ขอความช่วยเหลือคุณก็ได้ความช่วยเหลือเหมือนกันแต่มันก็จะได้ในปริมาณที่พอดิบพอดีไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมาย นะคะ เออ เพราะนั้นท่องไว้นะไพ่แบบนี้ทำอะไรยังรอค่อยเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ แต่อาจจะต้องสร้าง connection สักนิดหนึ่งสร้างโปรไฟล์นะคะสร้างการติดต่อสร้าง การค้าขายการอะไรช่วงเนี้ยนะบางคนแบบเอ้ยช่วงนี้อยากจะอยากจะเปิดโซเชียลออนไลน์เหลือเกินมันต้องใช้เวลา นะคะหรือคุณกำลังศึกษาทำอะไรอยู่ใช้เวลาค่ะอยู่กับมันให้เต็มที่ เข้าหาครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้รู้ ลูกค้าเจ้านาย ไม่ชอบอ่ะ เออ เป็นจักรพรรดิอ่ะ มีอีโก้อ่ะ งั้นก็ต้องอดทนนะจ๊ะ บางอย่างต้องปรับต้องเปลี่ยนนะคะ ขอความช่วยเหลือบ้าง น่าจะดี ขอคำแนะนำบ้างก็ดี อาจจะไม่ได้ช่วยจนมากเกินไปนะคะ อืม นะคะ การงานก็ไปเรื่อยๆแหละนะคะ อดทนหน่อย อดทนหน่อยนะคะ เดี๋ยวมัน มันคิดว่ามัน มัน มันจะต้องมีการอดทนการแข่งขันใช้เวลาอึด อึดให้มากพอนะคะ ไอ้สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณใส่ใจ เดี๋ยวจะสำเร็จตามมาภายหลัง เหงื่อออกเป็นถังๆอ่ะ สุดท้ายสำเร็จ แต่ห้ามใช้อารมณ์ ห้ามรีบนะคะ เดือนนี้ อืม การเงินล่ะ การเงินนะ บางคนเนี่ย ไพ่แบบเนี้ยนะคะ มันมีหนี้สินน่ะ มันมีสิ่งที่จะต้องจ่าย สิ่งที่ต้องชำระนะคะ แต่คิดว่าไปได้ค่ะ ไปได้นะคะ เนี่ย พอมันเป็นอย่างเงี้ย แปลว่าบางคนมีอะไรที่จะต้องจ่าย ต้องจ่ายแน่ๆ สิ้นปีอ่ะ บางคนอาจจะต้อง เอ่อ กลับบ้านค่ะ ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย หนี้สินก็อาจจะชำระช่วงนี้เหมือนกันนะคะ เออ แต่ไพ่หกเหรียญมันผ่อนได้แล้ว มันจ่ายได้แล้วนะ ไพ่พวกเนี้ยนะคะ ค่อยเป็นค่อยๆไปมันสำเร็จอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวล ความรักล่ะ <laughs> ความรักเหรอคะ บางคนเนี่ย มีปัญหา มีความผิดหวังในเรื่องของความรักนะ แต่ก็ยังไปไหนไม่ได้ ยังอยู่ก่อน ถ้าถามว่าเขายังอยู่กับคุณไหม ไอ้ที่มีปัญหากัน ไอ้อยู่แบบไหนไม่รู้นะ แต่ก็ยังอยู่ สุขไหม ไม่สุข แต่ก็ยังอยู่ เออ เพราะว่าแฮงแมนไง มันผูกติดกับขาไว้ เนาะ อะไรที่มันเป็นปัญหาบางที บอกแล้วว่าต้องปรับต้องเปลี่ยน ต้องแก้ที่ตัวคุณนะ แก้ที่คนอื่นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นตัดโซ่ด้วยตัวเองได้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าตัวคุณเองในช่วงเนี้ย มันขึ้นตำแหน่งนี้นะ คุณหรือแฟนคุณอ่ะ อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ คนรักคู่ครองหรือ เอ่อ แฟนคุณอาจจะมาดูแลก็ได้ หรือตัว หรือตัวแฟนคุณไม่สบายคุณก็ไปดูแล แต่หลักๆเนี่ย เอ่อ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ เดี๋ยวก็คนรักคู่ครอง หรือคนคุยๆอาจจะมาดูแลก็ได้นะคะ เออ แต่ถ้าเกิดเป็นบอกคนโสดเลยอะนะคะ คนโสดเลยช่วงนี้เหรอ อืม มันดู ดูไม่มีกำลังใจที่จะมีแฟนอะ เออ <laughs> นะคะ ไม่มีกำลังใจที่จะไปจีบใครหรือเปิดรับใครมากกว่า โดยรวมโดยสรุปไพ่กองนี้คือการใช้เวลานะคะ การใช้เวลาการอุทิศการทุ่มเทบางอย่างมันไม่สามารถรีบร้อนได้ แต่ปลายทางมันสำเร็จมันค่อยเป็นค่อยๆไป ไม่มีฟุกค่ะ ไพ่กองที่หนึ่งก็ไม่มีฟุก กองที่สองก็เหมือนกัน อดทนให้มากพอสุดท้ายปลายทางคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีตามการกระทำของคุณ เพราะฉะนั้นทำอดทนทำให้ดีแล้วเดี๋ยวได้ดีตามมา โชคดีค่ะคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม ลัคนาราศีธนูนะคะ หนึ่งสอง เหมือนกัน อดทน ทำเต็มที่ เดี๋ยวดีเอง บางอย่างอย่าอารมณ์เสีย เฮ้ย ขึ้นเหมือนกันเลยอะ ว้า อุ้ยแต่ไพ่กองนี้ดีกว่า อุ้ย กองสามมันเลิศนะ เลิศนะ เลิศแต่เหนื่อยอะ อ่ะแต่ปลายทางได้ตังค์นะทำเป็นเล่นไปเอาไพ่กองนี้ดีสุด แต่ก็ต้องอดทนเหมือนกันช่วงนี้นะ ถ้าเอาสายมูหน่อยอ่ะอาจจะต้องทำบุญซะหน่อยไหมอ่ะ เนาะทำบุญ นะคะทำบุญเติมบุญนะมีเวลาว่างก็ทำบุญสักนิดนึงนะคะทำบุญกับคนตกทุกข์ได้ยากอ่าทำบุญให้ขอทานได้เนาะ อ่ะเรื่องการงานมาจ้า งานเนี่ยไพ่บอกเลย รอก่อนบางคนเนี่ยมีไอเดียมีความคิดอยากจะทำอะไรไพ่บอกเฮ้ยใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยๆไป นะมันต้องอาศัยการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมใช้เวลา นะคุณบางคนมีโอกาสที่ดีเลยทีเดียวล่ะ แต่ว่าคุณต้องมี connection หน่อยบางทีไพ่แบบนี้นะหัวหน้าก็ช่วยไม่ได้ลูกค้าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะอาจจะ อาจจะต้องบอกแล้วทำอะไรค่อยเป็นค่อยๆไปเพราะว่าปลายทางมันคือความสำเร็จคุณจัดการได้ไพ่กองนี้โชคดี นะแต่ว่ามันพึ่งใครไม่ได้มันต้องพึ่งตัวเองและผีผามไม่ได้ เออการค้าการขายก็เหมือนกันบางจังหวะจะเงียบหน่อยนะ มี แต่สุดท้ายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดี นะอย่าไปท้ออย่าบ่นท้ออย่าบ่นท้อนะ เนี่ยโอกาสเรื่องเงินเรื่องอะไรมาแต่ว่าความแบบบางทีคุณอ่ะมีมีจุดมุ่งหมายในเรื่องของการเงินหรือจะเป็นจะต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างสูง แต่ก็ยังมีโชคในเรื่องของการเงินนะ Empress the World เนี่ยทำเป็นเล่นไป นะคะ แต่ไพ่ใบนี้อีกอย่างหนึ่ง ไพ่บอก บางทีคุณไอเดียความคิดดีแต่คุณอาจจะขี้เกียจนะคะอาจจะขี้เกียจหน่อยเพราะ Empress นะมันสบายสบายแล้วมันมี Hangman ด้วย ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณอยากจะได้อยากจะสำลิดผลนะคุณทำได้แน่นอน อดทนกับมัน ใจเย็นๆกับมัน จะดีแต่ถ้ารีบร้อนลงทุนช่วงนี้ บางอย่างอาจจะไม่ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจ อืมถ้าจะถามถึงในเรื่องของการเงิน คิดว่าบางคนเนี่ยนะคะในเรื่องของการเงินอาจจะต้อง support อาจจะต้องมีช่วยเหลือหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ จะต้องทำหลายๆอย่างแต่การเงินคุณก็จะเข้ามาดีออกดีเช่นเดียวกันนะคะแล้วหาคนพึ่งยากหรือต่อให้พึ่งได้คุณก็คือมันมีต้องจ่ายตลอดอะหลักๆคุณคุณเป็นตัวหลักนะคะในเรื่องของการเงิน ถึงบอกว่าเออช่วงนี้ไปทำบุญเสริมดวงหน่อยคนตกทุกข์ได้ยากหมาแมวจรก็ว่ากันไปนะคะสัตว์อะไรอย่างเงี้ยลองทำบุญด้านนี้ดูเอาแล้วแต่สะดวกนะตัวใครตัวมันแล้วแต่ความเชื่อแล้วกัน นะคะ ไพ่บทสรุปไพ่กองนี้เอาจริงๆแล้วอะแค่บอกกับคุณว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจหรือทุกข์ไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริเดือนผิดปกตินะคะอาจจะต้องถึงเวลาที่คุณจะต้องให้เวลากับตัวเองปรับเปลี่ยนอดทนบางอย่างเร่งไม่ได้รีบไม่ได้แต่มันคือความสำเร็จที่อยู่ในมือคุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่าตัวคุณควรทำอะไร ปีหน้าจะเป็นยังไงธุรกิจคุณควรจะไปทางไหนเพราะฉะนั้นอย่าผีผามรีบร้อนนะคะส่วนเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันค่ะ ค่อยเป็นค่อยๆไปคุณจัดการได้จะมีหรือไม่มีก็ได้อยู่ได้ ไม่เดือดร้อนด้วย ถ้าตอนนี้คุณโสดคุณก็อาจจะอยู่แบบสดๆไม่เดือดร้อน นะหรือถ้าเกิดคุณมีคู่มีแฟนกันช่วงนี้อาจจะห่างๆหรือไม่ได้คุยกันแต่เดี๋ยวก็ติดต่อกันคุณก็อยู่ได้รับมือได้ไม่ได้เดือดร้อน นะคะมันเป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นดูดูแบบเนี้ย บทสรุปเลยนะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหายังไงก็ตามสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณมองหาหรือสิ่งที่คุณกำลังวางแผนอยู่ คุณสามารถไปถึงจุดนั้นได้เพียงแต่คุณต้องเข้าใจ กับสิ่งที่ณปัจจุบันมันเกิดขึ้นไม่ว่าปัญหาอะไรนะคะประคับประคองให้ดีใช้เวลาไพ่แบบนี้ยังไงต้องใช้เวลา นะเนี่ยเนี่ย บางอย่างมันมันยังมาไม่ถึงอะไปเร่งมันก็เท่านั้น นะแต่พอมี The World อะ มันผ่านมาแล้วทุกอย่าง จะทุกข์จะสุขไพ่กองนี้ผ่านมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยๆไปสุดท้าย โลกใบนี้คุณก็ทำได้นะคะใครจะทำธุรกิจใช้เวลากับมันค่ะนะคะโซเชียลออนไลน์ทุกอย่างต้องใช้เวลาเรียนรู้กับมันก่อน แล้วเดี๋ยวผลสำเร็จจะตามมาภายหลังค่ะ